มาถึง ท่า นะท่าเรือนครพนม สปป.ลาวครับ นี่เราได้ เบิ่งการสัญจรของเรือข้ามแม่น้ำโขง นี่นะครับไปละฮะเรือข้ามแม่น้ำโขงสู่เมืองท่าแขก นะใช้ทางเรือก็สะดวกนะครับ ท่านที่มาเที่ยวจังหวัด นครพนมนะฮะทำพาสปอร์ตเสร็จ หรือว่าทำใบผ่านทางเขาเรียกว่าปี้ <laughs> มีปี้แล้วก็ข้ามได้เลยนะครับ ติดต่อเจ้าหน้าที่ นะทางด่าน ตรวจคนเข้าเมืองนครพนมนะก็จะมีเรือสำรองอยู่ด้านล่างด้วยนะครับนี่ นะครับทางโน้นก็จะเป็นเรือสำราญ สลับเหมานะเหมาเที่ยว นะครับที่เห็นจอดอยู่ด้านหน้านี้นะฮะ ส่วนมองไกลๆโน้นนะครับยืนอยู่ท่าเรือ ก็จะเห็นองค์ปู่ศรีสัตนาคราช นะครับซึ่งเป็น นะผู้ปกครอง นะฝ่ายลาวนะครับ นะท่านปู่พญาศรีสัตตนาคราช นะครับเป็น นะกษัตริย์ปกครอง พญานาคในเขต ประเทศลาวนะครับท่านเป็นสามิกับ ท่านปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมา นะซึ่งเป็นกษัตริย์ ปกครองแคว้น นะฝั่งประเทศไทยนะครับนี่คือท่าด่านนะครับท่าด่าน ด่านท่าเรือนะฮะ ด่านตรวจคนเข้าเมือง นี่ครับ อันนี้เราถ่ายด้านหลังนะครับ ก็จะมีนะนักท่องเที่ยวลูกหลานมาถ่ายรูปกันสวรรค์ชายโขงนะฮะ นะครับพี่น้องมาที่นี่ครับระวังไฟดูดนะครับ นะไม่จำเป็นอย่าไปเกาะราวนะครับก็บอกว่าระวังไฟดูด ไฟดูดตายครับแต่คนดูดเงินไม่ตาย นะแต่ถ้าเขาดูดเงินเมื่อไหร่ก็คือจบเมื่อนั้นนะครับ อ่ะ พาทริปท่องเที่ยว เมืองนครพนมนะ ในจุดด่าน ตรวจคนเข้าเมืองนะครับ โดย การใช้เรือนะครับข้ามฟากนะฮะ นี่เรากำลังเดินออกจากท่าเรือ นะครับถ้าใครจะไปก็ต้อง ไปติดต่อด้านในนะครับ นี่ ข้างตรงนี้ก็จะมี รถบริการนะครับ มีรถบริการ มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมกันนะครับถึงแดดจะร้อนนะฮะ จะเลยไปหน่อยก็จะเป็น นะ ที่ประดิษฐานครับ นะ รูปสักการะของปู่ศรีสัตตนาคราชนะครับนะเราจะพาไปชม นะ องค์ปู่นะครับอันสวยงามของเมืองนครพนมกันครับ ครับแล้วก็มาถึงนะฮะจุดนมัสการพระติ้วพระเทียมนะครับ นะขอเชิญ นะฮะ ตัวหนังสืออ่านไม่ค่อยออก พระพุทธรูปโบราณคู่บ้านคู่เมืองนครพนมอยู่ที่นี่นะครับใกล้ๆท่าโขง นะถ้าท่านมาที่นี่ก็อย่าลืมแวะกราบพระติ้วพระเทียมด้วยนะครับ นะวัดที่ชื่อก็คือ วัด โอวาท วัดโอกาสครับวัดโอกาสนะ ครับวัดโอกาสก็มีประชาชน นะเข้ามากราบ อยู่ไม่เคยขาดนะครับนี่คือเมืองนครพนมนะครับ นะองค์พระติ้วพระเทียม นะประดิษฐานณที่นี่นะครับ วันอาทิตย์ครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์รถจะเยอะหน่อยนะฮะ ในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ในวันที่เราถ่ายทำวิดีโอชุดนี้นะฮะ เราจะเดินจากท่าเรือครับ นะฮะเพื่อจะมุ่งหน้าสู่ นะลานประดิษฐานองค์ปู่นะครับ ทางต่างระดับก็ระมัดระวังหน่อยก็แล้วกันใครมีลูกเล็กเด็กน้อย แล้วก็จะมีนี่ครับ ลานจักรยาน เป็นสถานที่ปั่นจักรยานนะครับ จักรยานปลอดภัย วันนี้เรามีมัคคุเทศก์นำทางด้วยนะครับเป็นคนที่ชำนาญพื้นที่ ก็จะมี พ่อค้าแม่ขายนะครับวางจำหน่าย นะสิ่งของต่างๆในวันอาทิตย์นะครับ โอ้เราเจอเสือโคร่งแล้ว เยี่ยมจริงๆ ที่นี่สุดเขตแดนสยามนะครับ เราจะพักตรงนี้แป๊บหนึ่งนะฮะเดี๋ยวไปต่อกันที่ลาน นะฮะ ของปู่ศรีสัตนาคราชครับ